สูตรน้ำกระเจี๊ยบเปรี้ยวหวานชื่นใจมากเลยนะคะ มีสรรพคุณทางการแพทย์เยอะแยะมากมายเลย เรามาดูวิธีการต้มน้ำกระเจี๊ยบกันนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป 2 ลิตรนะคะ จากนั้นล้างกระเจี๊ยบแห้งนะคะ 40 กรัม พอล้างเสร็จก็พักไว้ก่อน น้ำเดือดมากแล้วก็เอากระเจี๊ยบลงไปได้เลยนะคะ ต้มกระเจี๊ยบอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้ออกสีแดงๆเยอะๆเลยล่ะค่ะ กระเจี๊ยบจะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็มีสีสันสวยงามมากๆเลย พอต้มครบ 15 นาทีเห็นไหมคะ สีแดงจะชัดเจนมากๆเลยค่ะ เราก็มากรองนะคะ กรองน้ำกระเจี๊ยบ ใช้ผ้าขาว2ชั้นค่ะ ใส่ตัวกรองอีกทีนึง เทน้ำกระเจี๊ยบลงไปนะคะ กรองเอาดอกกระเจี๊ยบออกก่อนค่ะ พอได้น้ำกระเจี๊ยบแล้วเราก็จะเพิ่มน้ำตาลนะคะ 180 กรัม เพื่อที่จะให้ออกเปรี้ยวหวานค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ให้เข้ากันกับน้ำกระเจี๊ยบละลายจนหมดแล้ว พักให้เย็นแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยล่ะค่ะ